ไซส์ big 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 ครับ โอ้โห ใหญ่กว่ามือผมอีกครับทุกคน โอเคครับ นี่เล็กกว่าตัวเมื่อกี้นะครับ ชุดเดียวกันเลยนะครับ ตีเหยื่อผมจะเปลี่ยนเหยื่อพอดี คันข้างๆกินครับ ผมกำลังตึงสายคันที่เพิ่งตีไป สวัสดีครับ สวัสดีน้าๆนักตกปลาทุกคนนะครับ วันนี้กลับมาอยู่กับช่อง Aum On Tour ครับ วันนี้ก็เป็นช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับ วันนี้ผมก็กลับบ้านต่างจังหวัดครับ แล้วก็มาแวะ บ่อป้าอ้วนก่อนที่จะกลับ ไปทำงานนะครับ บ่อก็อยู่ที่ สูงเนินนะครับ ชื่อบ่อก็สวนป่า Fishing นะครับ ผมก็ เตรียมตัวจะตีปลาช่อนครับนี้น้ำนิ่งนะครับ วันนี้มาน้ำนิ่งมากนะครับ ปกตินี่คือช่วงปีใหม่นี่ลมมันจะแรงนะครับ แล้วก็เอากล้องมาครับ แต่ ไม่ได้เอา memory มาครับทุกคน มีกล้องนะครับ แบตเต็มนะครับ แต่ไม่ได้ memory มานะครับ พอดีเมื่อกี้ผมเปิดแล้วก็จะใส่ในตัวของที่คาดอกครับ ตอนนี้ก็ใช้เป็นมือถือนะครับ ถ่าย เดี๋ยวจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวไปติดตามชมนะครับ ผมก็จะพยายามเก็บภาพให้ทุกคนนะครับ ได้ดูนะครับ อันนู้นก็เป็น คันตีหน้าดินผมครับ ผมก็มาตี ห้าคันครับ นี่ครับสภาพบ่อครับ บ่อประมาณ85 ไร่นะครับ ทุกคน นี่ก็เป็นคันตีหน้าดิน วันนี้ มีกล้องตัวเดียวเลยครับ แล้วก็มีแบต แล้วก็มี memory ตัวเดียว คือโทรศัพท์มือถืออย่างเดียวเลยครับทุกคน เพราะว่าเอาขากล้องมา เอาที่คาดอกมา เอากล้องมาครับ แต่ ข้างในไม่มี memory ครับ ไม่มี memory นะครับ ก็เลย บันทึกไม่ได้ครับทุกคน อันนี้ก็คันนี้ผมเอามาตี ปลาสวาย ปลายี่สก ปลานวลจันทร์นะครับ เหมือน ปลาเล่นครับ หรือลมแล้วครับ คันที่สองจากฝั่งโน้นนะครับ เมื่อกี้นี่คือสายมันขึ้นครับ เดี๋ยวเราไปตีกันดูนะครับ ผมอาจจะ ตั้งกล้องห่างๆนะครับ หรือจะเอาโทรศัพท์ไปวางแล้วก็อาจจะเก็บภาพนิดๆหน่อยๆนะครับ ทุกคน เดี๋ยวถ้าได้ปลาแล้ว เดี๋ยวผมก็จะเก็บให้นะครับ เก็บภาพให้ทุกคนดูนะครับ นี่ครับสภาพบ่อสวยมากนะครับ ทุกคน แล้วน่าตีมากครับปลาช่อนนี่ครับ เลาะริมฝั่งนะครับ ครับ ก็มีน้าๆมาตกเยอะนะครับ ค่าคันก็คันละ100 บาทนะครับ ปลาออกได้ทุกชนิดนะครับ แล้วแต่ความสามารถของน้าๆท่านใด หรือสูตรเหยื่อน้าๆท่านใดที่เหยื่อดีก็มีชัยไปกว่าครึ่งครับทุกคน ส่วนเราอยู่ต่างจังหวัดอยู่กรุงเทพ นานมากครับ ที่จะได้กลับมาตก ปลามันก็จะ จำกลิ่นเหยื่อจำหัวเชื้อเราไม่ค่อยได้ครับ ทุกคน เราก็อาศัยตีเหยื่อปลอมดีกว่าครับ พอที่จะได้ตัวนะครับ โอเคครับ เดี๋ยววันนี้เราแคมปิ้งกันที่บ่อป้าครับ สวนป่า Fishing ครับ มาแล้วครับปลาตะเพียนไซส์สวยนะครับ ทุกคน บ่อป้าครับ ผมขออนุญาตปิดไฟแป๊บหนึ่ง นี่ครับปลาตะเพียนครับ อันนี้ผมก็ได้ ตัวเล็กกว่านี้นะครับ ไปแล้ว3ตัว ส่วนนี้ตัวนี้ตัวใหญ่ครับดูครับ ปลาตะเพียนนะครับ กินกลางคืนครับ นี่วันนี้ผม เอากล้องมาแต่ไม่ได้เอา memory card มาครับ นี่ครับ ปลาตะเพียนครับ ไซส์ big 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 ครับ โอ้โหใหญ่กว่ามือผมอีกครับทุกคน โอเคครับ เดี๋ยวผมก็จะถ่ายแบบนี้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวได้ปลาแล้วผมก็จะถ่ายนะครับ แล้วก็จะไปสรุปตอนเช้าให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ พอดีผมไม่ได้เอา memory card กล้องมาครับ นี่ผมก็ใช้ในตัวของ มือถือครับถ่าย ครับ เหยื่อดำนะครับ กินเหยื่อดำครับทุกคน นี่ครับ กลางคืนก็ยังมีผลงานนะครับทุกคน มาอีกแล้วครับหนึ่งตัวทุกคน ไม่ถึง10 นาทีนะครับ อันนี้ตัวประมาณฝ่ามือหนึ่งครับ อันนี้ใหญ่กว่าตัวเล็กกว่าตัวเมื่อกี้นะครับ ไม่ใช่ใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้ นี่เล็กกว่าตัวเมื่อกี้นะครับ ชุดเดียวกันเลยนะครับ ตีเหยื่อผมจะเปลี่ยนเหยื่อพอดี คันข้างๆกินครับ ผมกำลังตึงสายคันที่เพิ่งตีไป โอ้เดี๋ยวไปสรุปตอนเช้าทีเดียวเลยดีกว่าครับ ผมว่าเดี๋ยวผมตั้งใจตกปลาตะเพียนกันครับ เพียนมีตัวใหญ่นะครับทุกคน เจ๋วเลยครับ สุดยอดมากครับ ครับ ผลประกอบการ เดี๋ยวผมเอาขึ้นมาข้างบนเลยนะครับ ขาดไปหนึ่งตัวนะครับปลายี่สกมันกินแล้วมันกระโดดครับ ตอนกลางคืนครับ มันก็ขาดไปตัวหนึ่ง นี่ก็ปลาตะเพียน กับปลายี่สกนะครับ นี่ครับโอ้ นี่ครับ ตะเพียนใหญ่นะครับ กับยี่สกครับ นี่ครับ กับบ่อป้า ใครจะมามาได้นะครับ คันละ100 บาทปลาออกได้ทุกชนิดนะครับ แล้วแต่ความสามารถของน้าๆนะครับ ดูครับปลาตะเพียนตัวนี้ครับ ใหญ่ไหมครับทุกคนนี่ครับ กับยี่สกนะครับ ยี่สกแล้วก็ปลาตะเพียน ปลาสวาย เข้านะครับ เข้ามาตัวหนึ่งแต่ก็ขาดเหมือนกันครับ เพราะหน้าที่ผมอยู่นี้รู้สึกว่าจะเป็น หินครับ เป็นแหล่งหินนะครับ เพราะว่าพอปลากินไปเสร็จปุ๊บสายเรามันไปพาดหินครับ แล้วมันก็ขาดครับ ยี่สกก็กินตรงนี้นะครับ ตรงทุ่นอะไรเนี่ยครับ ตรงดำๆตรงนี้ครับ แล้วก็ขาดเหมือนกันครับ เมื่อคืนนี้ นี่ครับ สภาพบ่อตอนเช้า เสียดายมากครับ ผมไม่ได้เอา memory card มาครับ จริงๆก็ตั้งใจมา camping นะครับ วันนี้ก็เตรียมสัมภาระไว้เยอะเลยนะครับ นี่ครับ มีทั้งเตียงพับ แล้วก็กระติกน้ำแข็งครับ มีมาพร้อมเลย มีมาจนกระทั่งถ่านนะครับกะว่าจะมา ย่างไก่ camping ครับ แล้วก็ถ่ายทำวิดีโอ ช่วงปีใหม่ครับ หลังจากที่นานๆจะได้กลับมาที่บ้านนะครับ กะว่าจะมาตกปลาชิวๆนั่ง เต็นท์พับแล้วก็เสพบรรยากาศครับ ก่อนที่จะกลับไปทำงาน ก่อนที่จะกลับไปสู้งานระบบไฟฟ้าโซลาร์เซลล์ต่อนะครับ ที่ กรุงเทพนะครับ อันนี้ก็นานๆได้กลับบ้าน โอเคครับทุกคน ยังไง ผมก็จะทยอยทยอยนะครับ ตัดคลิปลงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคลิปที่ไปบึงสำราญก็ยังไม่ได้ตัดลงเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวจะไปทยอยทยอยตัดนะครับ ทุกคน ใครที่เข้ามารับชมอาจจะไม่ได้เจอตอนอัดปลานะครับ เพราะว่าผมไม่ได้เอา memory card มา เดี๋ยวครั้งหน้าครับ ช่วงเมษาเดี๋ยวจะกลับมาแก้มืออีกครับ สภาพบ่อ ช่อง Aum On Tour ก็ไม่ค่อยได้ตัดคลิปลงครับ ช่วงนี้งานเยอะก่อนปีใหม่จนหลังปีใหม่ก็ยังพอมีงานนะครับทุกคน หากชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์ เจอกันใหม่คลิปหน้าเร็วๆนี้ครับ สุดยอดมากครับ